สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ พ้อกับเซียงเมี่ยงครับ พี่น้อง มีเมนูบักขามส้มแข้วนะ บักขาม บักขาม เบิ่งบักขาม นี่ โอ้ แจ่วก็มีนี่แหละ ปลาจ่อม นี่ปลาจ่อม นี่แจ่วหวาน ใส่หอมหัวแดงหลายๆ เลยนี่ มา คลิปนี้พี่น้องฝากก่อนนะเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดติดตามนะ กดไลค์กดกระดิ่งให้นะพี่น้องป้องปาย ฝากหมู่ใหม่ๆ หมู่เก่ามา หมู่ใหม่หมู่เก่ามากินนำกัน บักขาม ใส่กับผักกะแยง มา มา บ่เว้าหลาย พอเรากินพี่น้องมา ลุยลุยลุย มาสิพาส้มแข้ว ใส่กับไอ้นี่ก่อนนี่ เบิ่ง โอ้ หอมหัวแดงมึง แจ่วปลาแดก บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้อง พันใส่กับผักกะแยงบ่พี่น้องเขาว่า พัน พันเข้ากันบ่ ผักกะแยงและผักอีเหี้ยนนี่บ่ เบิ่งนี่มา พัน คุยคุยเบิ่ง กินส้ม กินส้มยามมื้อเช้า สุดยอดเลย ใส่ปลาจ่อมพี่น้อง มาใส่ปลาจ่อม นี่ปลาจ่อม มา มา โคตรส้มเลย แจ่วหวาน แจ่วปลาแดก หอมหัวแดง หลายๆ เลยครับ เบิ่ง ตักใส่ โอ้โห สดพร้อม ผักกะแยง ต้องพันพี่น้อง <coughs> พันหอมเลย เหน็บเลย บ่พันเหน็บเบิ่ง เหน็บ เหน็บ มา มาคุย เบิ่ง ยั่วๆ เลย คุยกันคักเลย โอ้โห คุยกันคักเลย มา ลุย อื้อหือ มึงหน่วยหนาๆ เลยแบบ ยุง เบิ่ง เบิ่ง ยุงนะ เบิ่ง บ่ตาย บ่หนีซ้ำ เบิ่งนะพุ้น เอ้า พุ้นบ่หนีซ้ำ โอ้ อยากกินอยู่ มา มา พาคุยใส่ใกล้อะ โอ้ คุยไปแล้ว แจ่ว แจ่วปลาจ่อมพี่น้อง มันบ่เข้ากัน ต้องกินตามทีหลัง เบิ่งปลาจ่อมคุยแบบ เด็ดๆ เลย โอ้ อ๋อ หน่วยใหญ่แม่งโคตรส้ม พันดูพี่น้อง แจ่วนี่แซ่บกว่า ใส่ปลาแดกเจ๊พิมพ์ยังแซ่บเลย มาลุย โอ้โห โคตรส้มเลยอะ <coughs> มีฮอดลูกโดด ปลาจ่อม ตกซ้ำ ฮอดลูกโดดเบิ่ง หอมหัวแดง มีฮอดกุ้ง มันกุ้งว่าสีส้ม อื้อหือ น้ำตาแตก คุยหอมหัวแดงมั้ง หอมหัวแดง เขียวหวานมันเข้ากันนะ ว่าพี่น้อง ส้ม โคตรนัวส้ม เอ้า คลิปนี้สิขอลำขอลาพี่น้องกันเด้อ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากแหน่ ฝากช่องเสี่ยงเมียงแชนแนล ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งครับนะพี่น้อง ฝากนะ มา ที่ไปที่ลำที่หน้าเลยแล้ว พี่น้องแล้ว ว้า ขอลำขอลากันเลยพี่น้อง ไปแล้วครับผม